ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการของขวัญปีใหม่จากตำรวจไทยสู่ประชาชนปี 2566 โดยมีพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผบ.ตร.พร้อมด้วยรองผบ.ตร.ผู้ช่วยผบ.ตร.และข้าราชการตำรวจเข้าร่วมโดยปีใหม่ 2566 สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มอบของขวัญแก่พี่น้องประชาชนและข้าราชการตำรวจตามนโยบายรัฐบาล 9 โครงการประกอบด้วย 1 โครงการประชาอุ่นใจ ตำรวจเข้มแข็ง เน้นป้องกันปราบปรามอาชญากรรม และให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นอุ่นใจ 2 โครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ 3 โครงการเสริมภูมิคุ้มกันป้องกันภัยออนไลน์ ผลิตตำรวจทุกสถานีตำรวจ ข้าราชการและประชาชน 4,584 คน ให้เป็นครูวัคซีนไซเบอร์ 4 โครงการขับดีปลอดภัยใส่ใจทุกการเดินทาง จะมีโครงการสุภาพบุรุษจราจรประชาชนสัญจรปลอดภัย 5 โครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินของข้าราชการตำรวจ 6 โครงการลบประวัติล้างความผิดคืนชีวิตให้ประชาชน โดยลบประวัติที่เข้าเงื่อนไข 7 โครงการแทนความห่วงใยห่างไกลโควิด -19 เป็นการบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ผ่านทางแอปพลิเคชันโปลิสพัท 8 โครงการศูนย์ไกล่เกลี่ยประจำสถานีตำรวจ โดยในกรุงเทพมหานครมีสน.ทองหล่อและสน.วัดพญาไกรเป็นสน.นำร่อง 9 โครงการยกระดับการบริการประชาชนของสถานีตำรวจมีการปรับปรุงพัฒนาการทำงานการให้บริการประชาชนด้วยความรวดเร็วโดยนำเทคโนโลยีมาใช้สร้างเครือข่ายออนไลน์กับภาคประชาชน